สบายดีพี่น้องมาเด้อ มื้อนี้ติ๊กสิเฮ็ด ลาบปลาหมึกเนาะ ลาบปลาหมึกกับตำแจวอันนี่หมักมี่เด้อพี่น้อง อันนี้ หมักมี่หรือขนุนติ๊กต้มไว้แล้ว รอพี่ลัคมานะ พี่ลัคจะมาหาวันนี้ก็เลย จะทำลาบปลาหมึกกันนะคะ เสียงกะสิดังแน่เด้อทางหลังบ้านเพิ่นเฮ็ดอัน บ้านบ่เนี่ยนี่ก็จะใส่ผงลาบอันนี้เนาะ ลงไปนะ นี่ พอละ โอ้ยพริกเข้า อร่อยแน่ทุกคนค่ะ ใส่ผงลาบไป แล้วก็เติมพริกป่นนะคะ เติมบักพริกป่น เติมข้าวคั่วพี่น้อง โอ้ย แพ้ กิน <coughs> ข้าวคั่ว ผงชูรสนิดนึงนะคะเนี่ยนิดเดียว โอ้ย น้ำปลานะคะทุกคน นิดนึง เติมนิดนึงก่อนเนาะ แล้วก็ อันนี้คืออันนั้นของเรา หอมแดงลงไปก่อนนะ ที่จะคลุกหอมแดงก่อนเนาะ แล้วก็บีบมะนาวนะคะ บีบมะนาว เติมมะนาวสดลงไปเพื่อให้มันหอมเนาะแต่ว่าในผงอันนั้นก็ มีมะนาวแล้วแหละแต่ว่าเติมลงไปอีกนิด แล้วก็คนนะคะ ลาบปลาหมึก กับกุ้งนะคะกุ้งมีน้อยหนึ่ง ลาบปลาหมึก น่ากินไหมคะทุกคนคะ ดูสีสัน น่าแซ่บมากเลยหอมมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเราใส่หอมลงไปเลยมันจะอันนั้นเนาะ หอมมันจะ ตายนะ มันจะช้ำนะ เราก็เลยต้องคนอันนี้ก่อน แล้วเราค่อยใส่หอมนะคะ น่ากินมากเลยค่ะทุกคนดู ลาบปลาหมึกนะคะ คนเสร็จแล้วชิมดูค่ะว่ารสชาติโอเคหรือยัง ชิมปลาหมึกนะ อร่อยมากเลย เติมน้ำปลาอีกนิดนึง เติมน้ำปลาอีกนิดนึง เปรี้ยวกำลังดีหอมมากเลยหอมข้าวคั่ว หอมพริก แล้วเราก็ใส่หอมนะคะ มันมีต้นหอมผักชี แล้วก็ มีสาระแหน่นะคะทุกคน เอาไว้ใส่อันนั้นนะ เอาไว้ใส่ซุปหมักหมี่นะ ใส่หอมเยอะๆ แซ่บ แล้วก็ สาวๆไม่ต้องค้นแห้งเนาะ เสร็จแล้วค่ะเราก็จะมา ใส่จานกันเลยนะคะ จานของเรา จัดจาน อร่อยมากเลยค่ะทุกคน รอพี่ลัคมานะคะ นึ่งข้าวเหนียวทอดเขียด นะคะเมนูวันนี้แล้วก็ ตำแจ่วขนุนซุปขนุน ซุปบักหมี่ นี่ค่ะ เสร็จไปหนึ่งอย่าง เอ้า ลืมใส่กระเทียมพี่น้องใส่กระเทียมก่อน บดกระเทียมใส่ นี่ บดกระเทียมใส่นะคะ สิเบิดแล้วระวังมือแน่จักหน่อย นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อย โอ้ยน่ากินนะบัดหอมค่ะ นี่ค่ะบดกระเทียมใส่แล้ว น่าแซ่บสุดๆนี่เฮาก็มาตำบักมี่ค่ะทุกคน อันนี้คือพริก กระเทียมแล้วก็ หอมแดงนะคะแล้วก็มาโขลกก่อน เสร็จแล้วค่ะนี่ ของเราได้แล้วนะคะ ที่ได้แล้ว เอาก็มาใส่หมักหมี่เลยพี่น้อง วางดีๆก่อน นิ่มมากเลยขนุนเนี่ยดู เปื่อยเปื่อย เละดีดู ติ๊กต้มแป๊บเดียวเองนะขนุนฝ้ายค่ะเขาเป็นขนุนฝ้ายเนาะ ขนุนต้นนี้อร่อย หอมกระเทียมติ๊กผัดใส่น้ำมันนะทุกคน เวลาคั่วมันจะได้หอมเนาะเราไม่ต้องเอาไป ขนุนไปคั่วอีกรอบหนึ่งนะคะ เราคั่วรอบเดียวเสร็จ เละมากเลย ต้มแป๊บเดียวเองทุกคน ไม่ต้องต้มนานนะขนุนฝ้าย เขาจะนิ่มอยู่แล้วเนาะ ติ๊กก็ไม่ตำใส่ปลาทูนะคะ เพราะติ๊กไม่ชอบ แล้วแต่คนชอบเนาะบางคนก็ตำใส่เนื้อปลานะ ให้มันนัวอร่อย แต่ติ๊กชอบกินแบบ กอซ่อง คือไม่ใส่อันนี้เนาะไม่ใส่ปลานะคะ ซุปมะเขือคือกัน ตำแจ่วมะเขือคือกันติ๊กก็บ่มักใส่อันเนื้อปลาเด้ บางคนเขาก็จะทอดปลาทูใส่เนาะ ทอดปลาใส่ด้วยแต่ติ๊กไม่ชอบ ติ๊กว่ามันมันไป <coughs> ติ๊กชอบกินแบบนี้ โอ้ยมิดหูเนี่ยพี่น้องเอ้ย บีใส่ให้หมด เสร็จแล้วค่ะ มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ใส่ไม่รู้จะหมดหรือเปล่า หยวกก่อน โอ้ยเฮียเสียดายของเด้ <laughs> คกใหญ่กับมีพี่น้องบ่เอา <laughs> ใส่คกหน่อยมันก็สิประมาณนี้ คกใหญ่กับใส่กับมีได้พี่น้องมันหนักแม่ติ๊กบ่ค่อยมักใส่ ใส่แป้งนัวก่อนพี่น้อง ปรุงรสก่อน ใส่ผงชูรสนิดนึง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็ ใส่น้ำปลาแดก ที่จะใส่น้ำปลาร้าเอานะคะ สิได้หอมๆพี่น้องค่ะ ใส่น้ำปลาแดกใส่ปลาโหลด4ช้อน ใส่น้ำปลาร้า แล้วก็หยวกก่อน ไม่พอเราค่อยเติมน้ำปลาหรือเกลือไปเนาะ มันหอมมากเลย <laughs> แต่ตอนนี้ครกติ๊กเล็กมากเลย ติ๊กกะว่าให้มันพอดีแล้วนะพี่น้องเว้ย <laughs> ครกข่อยสิปิ้นบ่เนาะ สงสารครกข่อยบ่พี่น้อง <laughs> พี่น้องจ๋า เสร็จแล้วค่ะ เบือกปากครกเป็นยัง แซ่บแล้ว ป้า เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้อง อายพริกขึ้นหน้าไหม นั่นละ ครกใหญ่มีบ่ใส่ แล้วเราก็มาใส่ผักหอม โรยหอมลงไป ว้าว น่ากินสุดๆ เลย ฝีมือล้วนๆ พี่น้องคะ ใส่ให้หมด แล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ดู เหี่ยแหม ถิ่มก่อน ลงถังขยะก่อน